ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเป่า TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับผมที่ได้เข้ามาในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมมานะครับผมก็สำหรับกิจกรรมใหม่ที่ผมจะเข้ามาพูดนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะครับผมซึ่งในปีนี้นะครับผมเทศกาลสงกรานต์นะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าปีนี้เทศกาลสงกรานต์นะครับจะสามารถจัดขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับผมอ่าเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดนะครับผมก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนได้ทราบข่าวกันนะครับโอเคครับผมแต่ว่าเรื่องนั้นนะครับผมก็ไปอยู่ในชีวิตจริงเราใช่ไหมครับผมแต่ว่าในเกมนะครับผมเราก็จะสามารถที่จะเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมสงกรานต์ได้ สงกรานต์ได้นะครับผมภายในเกม Free Fire นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับแฟชั่นเดอะชิลริมหาดนั่นเองนะครับเตรียมเจอคู่หูสุดฮอตนะครับผมในตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับผมนี่อ่านะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือว่าแค่ให้เรานะครับผมเข้ามาทำการสุ่ม Lucky Royale นะครับผมเพื่อลุ้นรับนะครับผมในส่วนของ skin แฟชั่นนะครับผมนี่เห็นไหมครับก็จะมี skin แฟชั่นนะครับผมเป็นของเทศกาลสงกรานต์นะครับนี่เห็นไหมครับเป็นเซตผู้ชายมาแล้วนี้นะครับเซตกับการ barber แขนนั่นเองนะครับสำหรับเซตนี้นะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเข้ามาทำการสุ่มนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาทำการสุ่มได้เลยนะครับผมซึ่งในการสุ่มนะครับหนึ่งครั้งนะครับเราจะเสียหกสิบ diamond นะครับแล้วก็ในการสุ่มสิบครั้งนะครับผมก็จะมีแถมฟรีหนึ่งรอบนะครับก็จะเสียแค่หกร้อย diamond นะครับประหยัดไปหกสิบ diamond เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ เข้ามาทำการสุ่มนะครับนี่อ่านะครับซึ่งภายในนี้นะครับผมก็ยังมีโคเคนด้วยนะครับหนึ่งชิ้นนะครับสองชิ้นห้าชิ้นแล้วก็สิบชิ้นเลยนะครับผมในส่วนของโคเคนนะครับผมที่เพื่อนๆแต่ละคนสามารถเข้ามาสุ่มได้แล้วก็พวก skin แฟชั่นเหล่านี้นะครับพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงนะครับรองเท้านะครับทรงผมนะครับนี่เสื้อผ้านะครับของผู้หญิงก็เช่นเดียวกันเลยนะครับพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะไปขาวอนนะครับผมมาขาวอนหมดเลยนะครับผมนี่แล้วก็โคเคนนะครับผมเราสามารถนำโคเคนที่เราสุ่มไว้โคเคนกล้วยเนี่ยมะม่วงเนี่ยครับเราสามารถนำไปแลกของรางวัลได้ด้วยนะครับผมในหน้าแลกเปลี่ยนนะครับผมให้คุณคลิกเข้ามาที่คำว่า แลกเปลี่ยนนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมคุณก็สามารถมาดูได้เลยนะครับว่าแต่ละ skin แฟชั่นนะครับผมจะใช้กี่โคเคนนะครับผมในการแลกนะครับภายในนี้เห็นไหมครับนี่ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่คุณสามารถนำโคเคนเข้ามาแลกได้ด้วยนี่ มี skin คู่หูด้วยนะนี่ skin สเก็ตบอร์ดก็มีครับนี่เห็นไหมครับนี่ skin กอนศพนะครับเห็นไหมครับมีเยอะอยู่นะนี่คือค่าเก็บฟุตบอลนะครับดิจิก้าฟรีคิดนั่นเองนะครับนี้ก็มีด้วยเห็นไหมครับนี่แล้วก็เป็นนี่ครับผมในส่วนของ skin แฟชั่นอันเนี้ยเห็นไหมครับพวกนี้ส่วนมากผมก็มีหมดแล้วล่ะผมขาดแค่ของผู้ชายนะครับสองเซตนี้ผมยังไม่มีนะครับไม่มี นะผมมีแค่สองเซตของผู้หญิงเรียบร้อยแล้วกับผู้ชายผมยังไม่มีนะนะครับในส่วนนี้โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาสุ่มให้ดูแล้วกันเลยนะครับผมในรอบนี้นะครับเราจะสุ่มแบบเท่าไหร่ดี ก็จริงๆนะครับผมเซตนี้นะครับผมผมว่าเซตนี้ดูดีนะเป็นเซตเทศกาลสงกรานต์เลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้มันก็จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาทำการสุ่มให้ดูแบบขำๆแล้วกันนะ หกสิบ diamond ไปก่อนแล้วกันนะครับขำๆไปก่อนแล้วกันหกสิบ diamond ครับมาดูกัน อ่าได้โคเคมาหนึ่งชิ้นนะครับหกสิบ diamond ผมนะครับได้โคเคมาหนึ่งชิ้นนะครับนี่หลังจากที่เราสุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเล่น lucky นำโชคนะครับผมก็จะมากขึ้นเรื่อยๆและเมื่อใดนะครับผมที่เราสุ่มแล้วนะครับได้รับผลรางวัลใหญ่หนึ่งในสองอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็น skin แฟชั่นผู้ชายหรือว่า skin แฟชั่นผู้หญิงก็ตามนะครับเขาก็จะมีการ reset ให้เรานั่นเองนะครับมา reset ให้เราคือยังไงครับก็คือจากสมมุติเรามีเลข lucky นำโชคอยู่ที่สี่สิบนะครับเราจะเราสุ่มได้ปุ๊บนะครับก็จะ reset มาทำให้เลข lucky นำโชคของเรานะครับจะเหลือศูนย์ทันทีเลยนะครับถ้าหากเราสามารถที่จะสุ่มแล้วได้รับหนึ่งในสองเซตแฟชั่นเซตนี้ไม่ว่าจะเป็น skin แฟชั่นของผู้ชายก็ดีครับหรือว่า skin แฟชั่นนะครับผมของผู้หญิงก็ดีนะครับเขาก็จะมีการ reset เลยนะครับ อ่านะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมในรอบนี้ก็ใครที่อยากจะเข้ามานะครับก็สามารถที่จะเข้ามาสุ่มกันได้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับแฟชั่นเดินชิลริมหาดนั่นเองนะครับมาได้ นะครับผมมานะครับแล้วก็ ยังจะมีต่อนะครับผมในโซนของเทศกาลสงกรานต์นะครับกิจกรรมของ Free Fire เราในโซนของเทศกาลสงกรานต์นะครับไม่ใช่แค่มีกิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวนะครับผมในโซนของกิจกรรมแฟชั่นเดินชิลริมหาดนะครับไม่ใช่มีแค่กิจกรรมเดียวนะครับเรายังมีอีกกิจกรรมหนึ่งด้วยนะครับผมที่จะมาสอดคล้องนะครับผมในกับเทศกาลสงกรานต์อยู่แล้วนะครับนี่นะเดี๋ยวพามาดูกัน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนนะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับหาก่อน นะครับหรือว่ามีแค่กิจกรรมเดียวเนี่ย นี่อ่านี่ครับผม Free Fire Day มันสาอันนี้นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมเนี้ยนะครับผมก็คือเพียงแค่ให้เรานะครับผมเข้ามา login นะครับผมนี่แล้วก็ให้เราเล่นเกมนั่นเองนะครับนี่มันเป็นกิจกรรมของสงกรานต์นะนี่ Free Fire มันสานะครับแบบที่คุณเห็นเลยนะครับจะอยู่ใน pop-up นี้เลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับก็คือว่าเพียงแค่คุณนะครับผมเข้ามาเล่นนะครับผมคุณสามารถรับได้ฟรีเลยนะครับสามอย่างนี้คุณได้รับฟรีครับในส่วนของ skin ปืนนี้ก็ได้รับฟรีเช่นเดียวกันนะถาวรนะไม่ใช่แค่รับฟรีแบบเช่านะครับผมรับฟรีถาวรการสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับผมก็ไม่ใช่แบบธรรมดานะครับคือคุณได้ฟรีแหละนะครับแต่ว่าไม่ใช่คุณเข้ามาเข้าเกมแล้วคุณได้เลยไม่ใช่นะครับคุณจะต้องทำภารกิจตามเงื่อนไขที่ทางเกมเขากำหนดก่อนนะครับผมคุณถึงจะสามารถรับของรางวัลเหล่านี้ได้ไหมครับของรางวัลพวกนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็อื่นเลยนะครับให้คุณนะครับคลิกเข้ามาที่หน้า login นะผมให้คุณมา login ก่อนเลยนะครับก่อนอื่นเลยคุณก็มา login ก่อนเลยนะครับนี่ login เพื่อรับโทเค็นดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับมาให้เรา login นะครับกดรับไปเลยครับซึ่งทุกวันนะครับผมคุณสามารถที่จะเข้ามาทำการกดรับได้ทุกวันนะ นะครับ แล้วคุณสามารถนำของรางวัลนะครับ เอาโทเค็นในหนังมาแลกของรางวัลได้ในวันที่ สิบ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับนี่นะครับ คือใช้เวลา เจ็ด วันในการล็อกอิน แล้วก็ให้เราเข้ามาเล่นนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็คือวันที่ หก เมษายนเนาะนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมไม่ได้ล็อกอินด้วยในเมื่อวานผมไม่เข้าเกม Free Fire เลยนะครับเพราะมีปัญหาติดภารกิจเล็กน้อยนะครับทำให้ผมไม่สามารถเล่น Free Fire ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ให้คุณนะครับคลิกเข้ามาหน้าล็อกอินนะครับ เพื่อมาล็อกอินนะครับในวันที่ ห้า หรือวันที่ เก้า เมษายนนะ หลังจากที่คุณนะครับผมล็อกอินได้แล้วนะครับ ผมคุณก็สามารถที่จะมาทำ quest ภารกิจได้ด้วยนี่เห็นไหมครับเขาจะมีภารกิจให้คุณทำนะครับ ผมคือให้คุณลงเล่น สิบห้า นาทีครับรับดวงอาทิตย์หนึ่งดวงครับลงเล่นครบ สามสิบ นาทีนะครับให้รับดวงอาทิตย์สองดวงได้นะครับลงเล่นครบ หกสิบ นาทีรับไปเลยนะครับดวงอาทิตย์อีกสี่ดวงนะเล่นครบ สอง ชั่วโมงหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับรับไปเลยดวงอาทิตย์หกดวงแล้วก็เมื่อเราเล่นครบ สาม ชั่วโมงหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับก็รับไปเลยนะครับดวงอาทิตย์อีกแปดดวงนะครับนี่เห็นไหมครับ โดยรวมเลยนะครับถ้าเราทำภารกิจเล่นจนครบนะครับสามชั่วโมงหรือหนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับผมคุณจะได้รับนะครับผมดวงอาทิตย์ทั้งหมดประมาณนะครับเจ็ดบวกหกก็ประมาณเท่าไหร่นะ สิบสามใช่ไหมสิบสามบวกแปดนะครับคุณน่าจะได้ประมาณยี่สิบสองดวงอาทิตย์นะครับผมถ้าหากคุณสามารถที่จะมาเล่น Free Fire ได้ครบสามชั่วโมงนั่นเองนะครับผมมาแล้วก็สามารถที่จะนำโทเค็นนี้นะครับดวงอาทิตย์เนาะมาแลกของรางวัลได้นะครับผมในหน้าวันที่สิบหรือวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับคุณถึงจะสามารถที่จะมาแลกได้นะครับเพราะว่าภารกิจจะสามารถแลกกันในวันที่สิบแล้วก็สิบเอ็ดเมษายนดังนั้นนะครับผมในช่วงนี้นะครับคุณยังแลกไม่ยากแต่คุณยังสามารถที่จะเข้ามาเล่น Free Fire เพื่อสะสมนะครับดวงอาทิตย์ได้นะครับผมดังนั้นก็อย่าปล่อยให้มันเสียเปล่าเนาะสำหรับใครที่แบบชอบเล่นเกม Free Fire อยู่แล้วนะครับเป็นสาวกเกม Free Fire อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากได้รับของรางวัลฟรีๆนะครับถาวรนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูจริงๆนะว่ามีของรางวัลฟรีที่เขาแจกคืออะไรบ้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ให้คุณสามารถที่จะเข้ามาแลกได้นะครับ ผมนี่ถาวรนะนะครับแกนหนากว่าช้างทันเจ็ดนะครับบูย่าเด็ดนะครับเซตเจ็ดจระเข้ครับผมสามารถเซตนี้นะครับผมคือแบบสุดยอดจริงไม่ว่าจะเป็น skin ปืน เอ เค สกานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เอ็ม โฟร์ แล้วก็ skin ปืนนะนะครับจำชื่อ skin ไม่ได้ขออภัยด้วยจำชื่อปืนไม่ได้ นะครับ ก็ ถาวรนะถาวรแน่นอน นะครับผมก็เข้ามาแลกได้นะครับ และนี่เห็นไหมครับโทเค็นแตงโมนะครับผมนี่ก็ให้คุณนะครับสามารถเข้ามาสะสมโทเค็นแตงโมได้นะซึ่งโทเค็นแตงโมนี่หาได้ยังไงครับก็ น่าจะหาได้นะครับผมในการที่คุณนะครับไปลงเล่นในเกมนั่นแหละ นะครับ น่าจะ drop ตามเกมตาม map นะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมเพราะว่า ผมยังไม่เข้าไปดูนะครับว่ามัน drop ตามเกมหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่เข้าไปเล่นใน Free Fire มาประมาณสัปดาห์กว่าแล้วไม่เข้าเล่นในเกม Free Fire เลยนะครับผมเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆนะครับก็นี่ครับผมก็ให้คุณนะครับสะสมโทเค็นแล้วก็นำมาแลกได้เห็นไหมครับมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ แล้วก็นี่เห็นไหมครับ skin ปืนนะครับอันนี้เป็นของรางวัลในโหมดจ๋าดับนะครับผมของซีซั่นยี่สิบนะ นะครับส่วนนี้คือโคเคนนะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าให้คุณนะครับสามารถที่จะเข้ามาแลกเซตแฟชั่นเหล่านี้ได้นะครับผมในการสะสมโคเคนนะครับมะม่วงให้ได้นะครับซึ่งโคเคนมะม่วงนะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าคุณสามารถหาได้จากการที่คุณนะครับเข้ามาทำการสุ่ม Lucky Royale นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมครับให้คุณเข้ามาสุ่ม Lucky Royale นะครับผมคุณถึงจะสามารถได้รับนะครับผมในส่วนของโคเคนมะม่วงนะครับผมให้คุณสะสมโคเคนอันนี้นะครับผมเพื่อนำไปแลกของรางวัลได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมนะครับผมโอ้โหกิจกรรมสงกรานต์รอบนี้ใน Free Fire นี่ถือว่าแจกหนักมากๆเลยนะมีค่าแจก skin ปืนหาวอนะครับมีค่าอะไรนะลูกแก้ว อีโวด้วยนะเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับผมนี่นะครับก็ คุณสามารถดูได้นะครับนี่นี่เซตผู้ชายนะ เซตผู้ชายนี่ผมว่าดูสวยมากเลยนะเห็นไหมครับนี่เซตผู้ชายนี่ดูดีมากนะ ดูดีจริงๆเสื้อผ้านะครับผมร่มชูชีพโอ้โหผู้ใหญ่มาดูดีนะเป็นเสื้อชูชีพมาไม่ใช่ร่มนะเรียกว่าเสื้อชูชีพใช่ไหม นะครับนี่ดูดีมากผมอยากได้มากนะผู้ชายนะครับถามว่าผู้หญิงสวยไหมนี่ผู้หญิงให้ดูผู้หญิงอ่าผู้หญิงมันดูไม่ได้หรอ มันก็ดูได้ดี อ่าผู้หญิงนี่อ่าให้ดูในด้านนี้แล้วกันนะครับในส่วนของผู้หญิงนะครับนี่ผู้หญิง เห็นไหมครับ ผู้หญิงก็ดูดีครับกับผู้หญิงนะครับจะไม่มีเสื้อชูชีพนะครับกับผู้ชายนะครับผมจะมีการใส่เสื้อชูชีพนะครับผมก็จะต่างกับก็คือว่าผู้หญิงไม่มีเสื้อชูชีพผู้ชายมีเสื้อชูชีพนะครับประมาณนี้นะครับอย่างที่คุณเห็นเลยนะครับนี่ นะเห็นไหมครับเสื้อเซตนี้สวยมากนะครับนี่ skin ผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็ดูดี นะครับนี่มานะครับใครที่มี diamond เยอะๆแล้วอยากจะเข้ามาทำการสุ่มก็สามารถที่จะมาสุ่มได้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะจัดตั้งแต่วันที่หกเมษายนนะครับผมไปจนถึงวันที่สิบห้าเมษายนเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทำการสุ่มได้นะครับมาสุ่มตามล่าได้นะ นะครับนี่นะก็ใครที่อยากสุ่มก็สุ่มได้เลยนะ ดูดีดูดีจริงๆนะครับผมก็ diamond ผมมีไม่ค่อยเยอะนะครับผมมีเยอะกว่านี้ผมสุ่มมาละ นะครับสวยจริงนะครับก็ใคร diamond เยอะก็สุ่มได้นะ วัดดวงกันไปเลยครับ โอเคครับผมมาตอนนี้เราก็ขำๆไปนะขำๆไปแล้วกันนะครับผมไม่รู้จะสุ่มอะไรหรือจะซื้ออะไรต่อแล้ว โอเคครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเรานะครับผมก็ ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมมานะครับแบบว่า สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ขอลาเพื่อนๆแต่ละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกับเพื่อนๆสวัสดีครับ